สวัสดีครับคุณผู้ชม และผู้ฟังที่รักทุกท่าน นี่คือรายการเปิดตำนาน กลับมาพบกันอีกครั้งกับเรื่องราวครูบาอาจารย์ตำนานเล่าขานผู้ทรงอภิญญาครับ เปิดตำนานในคราวนี้ จะขอกล่าวถึง มหาเถราจารย์ผู้ได้ชื่อว่าทรงคุณวิเศษแห่งที่ราบสูง อีกหนึ่งในผู้ที่ได้ประสิทธิ์ประสาทวิชาความรู้ให้แก่หลวงพ่อคูณปริสุทโธ ท่านก็คือหลวงพ่อคงพุทธสโรแห่งวัดถนนหักใหญ่ จะขอหยิบยกตำนานหลวงพ่อท่านมาเล่าสู่กันฟังในรูปแบบของนิยายธรรม วันนี้ขอนำเสนอตำนานนิยายธรรมหลวงพ่อคงวัดถนนหักใหญ่ ในชื่อตอนที่ว่า ปริศนาธรรมบนยอดใบตอง ขอเชิญทุกท่านรับฟังได้ณบัดนี้ครับ หากเอ่ยชื่อหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่แล้ว ย่อมไม่มีผู้ใดที่ไม่รู้จักท่านอย่างแน่นอนนี่คือตำนานเทพเจ้าแห่งด่านขุนทด ผู้เป็นที่เคารพสักการะแห่งชาวเมืองนครราชสีมามาแต่ช้านาน ตลอดชั่วชีวิตของหลวงพ่อคูณท่านเดินทางจาริกไปทั่วแคว้น ทั้งดินแดนอีสานที่ราบสูงจะเมืองเหนือเมืองลาวเมืองพม่ากัมพูชา ฉะนั้นแล้วพระอาจารย์ผู้ที่ได้เคยประสิทธิ์ประสาทถ่ายทอดวิชาให้แก่เทพเจ้าด่านขุนทดนี้มีหลายต่อหลายท่านซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นผู้ทรงเวทแห่งยุคแทบทั้งนั้น ที่โดดเด่นก็เห็นจะเป็นหลวงพ่อแดงวัดบ้านหนองโพที่หลวงพ่อคูณอยู่ปรนนิบัติรับใช้มาหลายปี อีกหนึ่งท่านที่จะไม่พูดถึงไม่ได้ก็คือหลวงพ่อคงพุทธสโร ท่านผู้นี้ยังเป็นสหธรรมิกกับหลวงพ่อแดงด้วยและเป็นพระอาจารย์องค์แรกๆในชีวิตของหลวงพ่อคูณเลยครับ ราวๆปี 2487 ที่ตำบลกุดพิมานเมืองโคราชณวัดถนนหักใหญ่ ได้มีพระหนุ่มผู้หนึ่งที่เพิ่งมาบวชใหม่ๆได้สดๆร้อนๆอดีตเคยเป็นหมอเพลงโคราชท่านก็คือพระคูณ หลวงพี่คูณผู้นี้ตั้งใจศึกษามากเป็นผู้ขยันขันแข็งมุมานะภาคเพียรในวิชาธรรมะและอาคมคาถา ท่านได้มาขอกราบฝากตัวอยู่กับสมภารที่นี่ได้ระยะหนึ่งแล้ว สมภารวัดถนนหักใหญ่ในเวลานั้นท่านคือสมภารคงพุทธสโรแห่งกุฏพิมาน ได้รับเสียงร่ำลือมาแต่ช้านานว่าเป็นผู้เรืองฤทธิ์มีวิทยาอาคมสูง ท่านไม่รับศิษย์ง่ายๆหรอกถ้าไม่ถูกจริตหรือถูกใจ และในช่วงเวลานั้นศิษย์เอกที่สมภารคงท่านภูมิใจ ก็คือหลวงพ่อคูณในวัยหนุ่มนั่นเอง พระอาจารย์คงเวลาจะเดินทางไปไหนก็จะให้พระคูณติดสอยให้ตามไปกับท่านด้วยเสมอ จะเดินอยู่ใกล้บ้านหรือธุดงค์ป่าธุดงค์ดอย พระอาจารย์กับศิษย์ติดตามกันไปไหนแทบตลอดเวลา มีอยู่วันหนึ่งพระอาจารย์คงท่านได้มาบอกแก่พระหนุ่มหลวงพ่อคูณว่า เดี๋ยวในวันพรุ่งมีชาวบ้านเขานิมนต์ให้ไปรับภัตตาหารฉันเช้า ท่านจะให้หลวงพ่อคูณติดตามไปด้วย พอถึงวันพระอาจารย์และศิษย์ก็ออกเดินทางจากวัดตั้งแต่เช้าตรู่ พระอาจารย์พาลูกศิษย์เดินลัดเลาะไปในละแวกหมู่บ้านแห่งหนึ่ง พระอาจารย์คงเดินก้าวไปด้วยความแน่วแน่ ถนนหนทางที่เดินผ่านมันเป็นดินแดงลูกรัง บางช่วงก็เป็นดินแตกระแหง สลับกับสวนกับดง เมื่อเดินต่อไปอีกสักระยะ เห็นมีดงกล้วยของชาวบ้านขึ้นตระหง่านอุดมสมบูรณ์เรียงรายเป็นสวนขนาดใหญ่ เห็นพระอาจารย์ท่านมาหยุดยืนมองที่นี่สักระยะ แล้วก็หันไปพูดกับศิษย์ว่า เจ้าคูณเอ๋ยแถวนี้แหละเคยเป็นที่ที่ข้าเคยอยู่ พระหนุ่มหลวงพ่อคูณได้ฟังก็มีความปิติยินดีที่ได้ผ่านมาเยือนบ้านเกิดของพระอาจารย์ พระอาจารย์พูดแค่นั้นก็เดินนำหน้าไปต่อ พระอาจารย์คงและลูกศิษย์คูณเดินทางไปถึงบ้านที่รับนิมนต์ ก็ขึ้นไปฉันภัตตาหารบนบ้าน ก็มีชาวบ้านชาวช่องที่ทราบข่าวว่าสมภารคงผ่านมาเยี่ยม ก็ต่างไปบอกข่าวกัน ต่างรีบออกจากบ้านจากเรือนของตนมารอต้อนรับนิมนต์ท่านสมภารเป็นการใหญ่ หลังจากฉันภัตตาหารมื้อเช้าเสร็จแล้ว ก็เป็นเวลาที่ทุกคนต่างรอคอยกันนั่นก็คือ การรอรับฟังกระแสธรรมเทศนาจากพระอาจารย์คง เจ้าของบ้านยกมือพนมนิมนต์ ขอเชิญพระอาจารย์คงให้ศีลให้พรลูกหลานบ้านผมเป็นสิริมงคลโดยเถิดขอรับ พระอาจารย์คงสงบนิ่งหันไปมองดูผู้คน ก็เห็นว่าวันนี้ชาวบ้านเข้ามากันเพียบเลย ยังมีคนอื่นที่รออยู่ด้านนอกอีกเยอะ จึงได้บอกไปว่า ได้สิแต่ว่าเขามารอกันหลายขนาดนี้ ไปหาที่กว้างๆหน่อยไป จะได้ฟังกันสะดวก หลวงพ่อท่านก็เดินลงจากบ้านหลังนั้น ท่านดำริให้ย้ายที่ไปด้านนอกเพราะคนมากันหลายสิบจะได้ยินเสียงเทศฟังธรรมกันครบทุกคน ท่านก็เดินลงจากบันไดเดินนำทุกคนไป หลวงพ่อคงเดินนำหน้ามีลูกศิษย์เดินตามหลังพร้อมด้วยญาติโยมที่มีใจศรัทธา ก็ต่างติดตามท่านไป เดินไปถึงลานดินกว้างในหมู่บ้านแล้ว หลวงพ่อท่านยังไม่หยุด เอ้ที่ตรงนี้ก็น่าจะเหมาะสมดีแล้วหนา จะพาไปเทศกันไกลถึงไหนเนี่ย พระหนุ่มหลวงพ่อคูณก็นึกสงสัย แต่ก็ไม่อยากขัดประสงค์พระอาจารย์ เดินตามท่านไปต่อเรื่อยๆหลวงพ่อคงท่านพาเดินจนมาหยุดอยู่ที่หน้าดงกล้วยก่อนจะหันมายิ้มให้ชาวบ้านทุกคน หลวงพ่อท่านชี้นิ้วเข้าไปในสวนกล้วยข้างทางตรงนี้แหละ เดี๋ยวจะเทศให้ฟังในนี่ พอท่านกล่าวจบก็เดินนำหายเข้าไปในดงกล้วยนั้น แต่มันดันมามีเรื่องประหลาดเกิดขึ้นครับ พอชาวบ้านเขาตามสมภารคงเข้าไปในสวนบ้างแค่คลาดสายตาจากท่านเพียงนิดเดียว หลวงพ่อคงก็หายไปแล้ว อ้าวก็เห็นเดินเข้าไปแป๊บเดียวหายไปไหนแล้วเนี่ยท่านสมภาร เอาละสิทีนี้ สมภารคงเล่นอะไรกับพวกเขาอีกแล้วเนี่ย แม้กระทั่งศิษย์หนุ่มหลวงพ่อคูณก็นึกฉงนเช่นกันท่านอาจารย์อยู่ไหนเนี่ยท่านสมภารไปไหนกัน ชาวบ้านก็ต่างชะเง้อมองหาว่าหลวงพ่อคงไปนั่งอยู่ตรงไหน ท่านอาจารย์เอ้ยอยู่มองใดนี่กลับมาทั่ว พวกกับผมตามบ่ทันแล้ว อยู่ตรงนี้ พลันก็ได้ยินเสียงเรียกจากท่านอาจารย์แว่วๆมา พยายามเมียงมองหาไปทั่วสวนกล้วย เอ๊ท่านอยู่ตรงไหนกัน แต่แล้วเมื่อศิษย์หนุ่มหลวงพ่อคูณชะเง้อมองขึ้นไปก็ได้เห็นว่าบัดนี้ พระอาจารย์คง ท่านได้ขึ้นไปนั่งขัดสมาธิอยู่บนยอดต้นกล้วยครับท่านผู้ฟัง ภาพของสมณะที่นั่งอยู่ โดยมีเพียงใบตองของต้นกล้วยโอบรับไว้เป็นอาสนะช่างน่าอัศจรรย์เลื่อมใส จนชาวบ้านที่ได้เห็นต่างก็ก้มลงกราบหลวงพ่อคงกันหมด เอาล่ะเมื่อพวกเองมาพร้อมกันแล้วอาตมาก็จะเทศให้พวกเองทั้งหลายฟังเรื่องที่อยากจะพูดในวันนี้คือเรื่องของตัวอาตมาเองในสมัยที่ยังไม่ละไม่วางร้อนรุ่มไปด้วยไฟกิเลสตัณหา หลวงพ่อคงวัดถนนหักใจก็ได้เล่าเรื่องราวในสมัยตอนหนุ่มๆของท่านให้ชาวบ้านกุดพิมานทุกคนได้ฟังในสวนกล้วย ว่าในครานั้น ยังมีชายหนุ่มเมืองโคราช คือตัวของอาตมาภาพหลวงพ่อคง พื้นเพเป็นคนกุดพิมานนี่แหละเกิดมาในครอบครัวยากจน เป็นชาวบ้านธรรมดาธรรมดา ไม่มีความโดดเด่นในด้านใดเลย เกิดมาก็อาภัพอับจนรูปชั่วผิวคล้ำดั้งจมูกก็บี้แบนแฟบผิดรูปเป็นที่น่าขบขันยิ่งนักเพื่อนฝูงเห็นมันก็ล้อทำให้ท่านอับอายมีปมด้อย ด้วยความเป็นเด็กมันก็ยังเฉยๆอ่ะนะไม่ได้คิดเล็กคิดน้อยอะไร แต่ทีนี้พอหลวงพ่อเริ่มโตเป็นหนุ่มขึ้นมา ร่างกายเกิดการเปลี่ยนแปลง ถึงยังไงแล้วท่านก็เป็นมนุษย์ปุถุชนมีความต้องการมีความอยากมีคู่ครองตามสัญชาตญาณพื้นฐานของมนุษย์ ก็เริ่มที่จะสนใจสาวๆในหมู่บ้าน เวลาเจอสาวงามก็แอบเลแอบมองเขาบ้าง แต่อนิจจาด้วยความที่ว่าหน้าตาอัปลักษณ์ไม่หล่อเหลา สาวๆเขาสนแต่ไอ้หนุ่มดั้งโด่งคิ้วเข้ม ตัวท่านผอมแข็งจมูกแฟบ ไม่มีสง่าราศีอันใด ใครๆเขาก็ไม่เมียงมองเลย ตัวหลวงพ่อก็ได้แต่เก็บความน้อยเนื้อต่ำใจนั้นไว้ แต่ทีนี้กิเลสมันดันมาเกิดก็ตรงที่ว่า ได้มีหญิงสาวนางหนึ่งบ้านเธออยู่ใกล้ๆสวนกล้วยนี่แหละ หญิงคนอื่นท่านมองแล้วก็ได้แต่ปล่อยใจผ่านไป แต่ทำไมน้อเธอคนนี้ช่างเหมือนเป็นคู่ตุนาหงันแต่ชาติปางก่อนเพียงแค่แรกเห็นจิตใจของนายคงมันก็ร้อนรุ่มว้าวุ่นปานประหนึ่งเป็นรักแรกพบบุพเพสันนิวาส ถึงกับพร่ำเพรื่อคะนึงหา คิดถึงแต่หน้าเจ้าหล่อนอยู่ทุกวี่ทุกวัน เวลาที่เธอเดินผ่านหน้าบ้าน ท่านก็ได้แต่แอบเปิดหน้าต่างชะเง้อมองอยู่ในบ้าน แต่ก็มิกล้าเข้าไปจีบดอกเพราะรู้ตัวดีว่าตนต้อยต่ำ เพียงแค่ได้มองเห็นหน้านางทุกวัน ตัวท่านก็มีความสุขแล้ว นายคงแอบมองหญิงงามคนนี้ทุกวี่ทุกวัน ก่อนจะไปทำไร่ไถนา ขาไปก็มองขากลับก็มองเจ้าหล่อนก็คงรู้ตัวบ้างละ แต่นางก็ไม่ได้ถือหรือพูดอะไร ทีนี้เรื่องมันมาเกิดก็อีตอนที่ เมื่อบุพการีของท่านถึงแก่กรรม หลวงพ่อท่านก็เลยไปบวชหน้าไฟให้โกนหัวเข้าวัดแล้ว พอเผาเสร็จท่านก็อยู่วัดต่ออีกสักระยะ กำลังคิดอยู่ว่าจะบวชต่อเลยดีไหม แต่ในใจตอนนั้นยอมรับว่ามันยังร้อนรุ่มว้าวุ่น เพราะจะให้สวดมนต์ใบหน้าของหญิงสาวคนนั้นก็ลอยเข้ามาในจิตทุกวี่ทุกวัน ตัดสินใจว่างั้นสึกดีกว่า ออกมาทำไร่ทำนาตามปกติ แต่ตัวท่านก็ยังเพียรแอบไปมองสาวผู้นั้นอยู่เป็นประจำทีนี้มีช่วงหนึ่งที่เจ้าหล่อนคนนี้นางอยู่แต่บ้าน ไม่ค่อยออกมาข้างนอกบ่อยๆอาจจะเป็นเพราะกำลังเจ็บไข้ได้ป่วยอยู่ด้วยกระมัง ตัวของทิดคงพอไม่ได้เห็นหน้านางก็ไม่มีกระจิตกระใจจะทำงาน หมดอาลัยตายอยากเกิดความคิดถึงอยากเห็นหน้าแล้วก็เป็นห่วงด้วยว่านางจะสบายดีไหม ทิดคงนั้นเป็นผู้มีวิชา เพราะได้เคยเรียนคาถาอาคมมาบ้างตั้งแต่เล็ก ตกค่ำตัวท่านก็แอบย่องลงจากเรือนของตน ค่อยๆย่องเข้าไปในสวนกล้วย บ้านเป้าหมายที่อยู่หลังสวน ว่าแล้ว ทิดคงก็หักเอาก้านเอาใบตองต้นกล้วยเริ่มร่ายคาถากำบังกาย เดินไปที่หน้าต่าง นั่งมองนางคนนั้น ที่นางก็นั่งอยู่ริมหน้าต่างจนถึงค่ำมืดดึกดื่นค่อนคืนพอนางปิดไฟนอนแล้วท่านก็เดินกลับบ้าน ซึ่งจะว่าไปแล้วตัวทิดคงเองก็มิได้คิดอะไรเกินเลยกว่านั้นนะครับเพราะถ้าจิตใจไม่ดีเป็นคนอกุศลเสียหน่อยท่านมาแอบหลบได้ถึงขั้นนั้นแล้วการจะย่องเข้าห้องผู้หญิงย่อมทำได้แน่ๆละ แต่ท่านมิทำเพราะใจของท่านต้องการเพียงแค่ได้เห็นหน้าหญิงที่ท่านแอบรักก็ทำให้เป็นสุขแล้ว แต่ทีนี้เหตุมันก็มาบังเกิด จริงอยู่ที่ว่าท่านซ่อนตัวล่องหนหลบหลังใบตองแอบมองนางได้โดยที่นางไม่เห็น แต่คนข้างนอกชาวบ้านชาวช่องเห็นไอ้ทิศแอบย่องลงจากเรือนในยามค่ำคืนเข้าสวนกล้วย ก็แอบไปซุบซิบนินทากัน และเรื่องก็คงจะไปถึงหูนางคนนี้เข้าจนได้ เพื่อนฝูงเริ่มล้อเลียนเจ้าหล่อนว่านายอัปลักษณ์นี่มาแอบชอบแอบรัก ในค่ำคืนต่อๆมา เมื่อนายคงได้มาแอบซุกซ่อนกำบังกายที่สวนกล้วยนี้อีกครั้ง คราวนี้กลับได้ยินเจ้าหล่อนที่เริ่มพูดลอยๆเพราะนางก็มองไม่เห็นตัวท่านหรอก แต่นางรู้แน่ว่าท่านมา คนเราเนาะไม่รู้จักเจียมเนื้อเจียมตน มาเมียงมองอยู่ได้เหมือนคนบ้า นายคงได้ยินก็มีสะดุ้งแต่ก็ไม่ตอบโต้อะไร ตกดึกท่านก็เดินกลับมาบ้าน อีกค่ำคืนหนึ่งที่ซ่อนกำบังกายอยู่หลังใบตอง นางคนนั้นก็พูดลอยๆให้ฟังอีก ตัวนางก็คงตั้งใจพูดคำแรงๆไปเลยเพื่อให้ท่านจะได้ไม่ต้องกลับมาอีกเพราะนางเริ่มอายเพื่อนฝูง ว่ามีนายคงมาชอบพอ คราวนี้จึงตั้งใจด่าทอพูดแรงๆเอาให้เจ็บจำหารู้ไม่ว่าคำพูดเหล่านี้ ได้ทำร้ายจิตใจของนายคงเป็นที่สุดพูดซะหลวงพ่อท่านสะอึกเลยทีเดียว คนอุบาทมาแอบมองอยู่ได้เป็นหมาวัดริหมายปองดอกฟ้า ดั้งก็แฟบแมบก็แมบใครมองเห็นเข้าก็ทุเรศโลกตา ยิ่งหัวก็โล้นดูเหมือนสัตว์ประหลาดไม่มีผิด ใครเขาจะเอามาทำผัวฮะ หญิงที่ไหนได้ไปก็อายเขาทั้งตำบลรู้จักเป็นคนเจียมเนื้อเจียมตัวมองกะลาหัวตัวเองบ้างเถอะ อย่ามาเฝ้าแอบมองเขาอยู่เลยถึงดูดูไปก็ไม่มีวันได้หรอกจะไปไหนก็ไปให้พ้นพ้น ไป นางพูดไล่จากบนหน้าต่าง โดยที่ไม่ได้รู้เลยว่า นายคงที่ได้ยินทุกคำพูดเต็มสองรูหูน้ำตาไหลออกมาไม่รู้ตัว มันเจ็บปวดมาจากข้างใน นี่หน้าของเรามันทุเรศขนาดนั้นเชียวหรือเขาถึงรังเกียจเกลียดฉันได้ขนาดนี้ เดินกลับบ้านมานอนร้องไห้หลายวันหลายคืนรักก็รักแต่เขารังเกียจเจ็บคูณสอง แต่แล้วในค่ำคืนหนึ่ง นายคงที่นอนคุ้นคิดว้าวุ่นจู่ๆจิตมันก็สว่างวาบขึ้นมาแบบฉับพลันปัจจุบันทันด่วน ในวินาทีนั้นตัวของนายคง ก็หมดความอยากความผูกสมัครรักใคร่ในบัดดล หมดความต้องการที่จะต้องไปมองหน้าหญิงผู้นั้นอีกมิใช่เพราะโกรธที่นางด่าท่าน แต่พลันอยู่ๆตัวท่านก็มองเห็นแต่ความไม่จีรังยั่งยืน มองเห็นถึงภาพลวงตาแห่งกิเลสตัณหา มองเห็นถึงโทษแห่งการยึดติดของสวยงามมองเห็นถึงความหลงไหลมัวเมาในรูปกายของมนุษย์ นางคนนี้ถ้าเป็นคู่บุพเพในชาติปางก่อนชาตินี้นางก็คงมาปลดปล่อยให้ท่านละท่านวางได้แม้รูปโฉมหลวงพ่อจะไม่งดงามปานเทพบุตร แต่ท่านจะใช้ธรรมะบริสุทธิ์ชะล้างร่างกายให้ผุดผ่อง ว่าแล้ว นายคงก็ยกมือพนมลั่นวาจาออกมา นับแต่นี้ไป ตัวฉันจะไม่รักชอบพอหญิงคนไหนอีกแล้วต่อแต่นี้จะมุ่งสู่ทางหลุดพ้น ท่านปวารณาจะบวชแล้วไม่สึกอีกเลย หลวงพ่อคงท่านเล่ามาถึงตอนนี้ ก็ได้ทิ้งท้ายให้แก่ชาวบ้าน ตัวอาตมาเคยต้องหลบต้องซ่อนอยู่หลังใบตองนี้เพื่อจะได้มองตัณหาเพื่อจะได้มองกิเลส บัดนี้ อาตมาภาพละหมดสิ้นแล้วก็มิต้องหลบต้องซ่อนมันอีกต่อไป ที่อาตมามานั่งอยู่บนยอดตองได้เพราะใจของอาตมามันเบาแล้ว ไม่หนักด้วยกิเลสราคะอีกต่อไปแล้วพวกโยมเอ๋ย สาธุ ชาวบ้านที่ได้นั่งฟังธรรมเทศนาจากหลวงพ่อคงต่างยกมือไหว้ก้มลงกราบสาธุในธรรมของหลวงพ่อคงที่ได้เทศนาธรรมอยู่บนยอดใบตองในสวนกล้วย และเรื่องราวนี้ก็ได้กลายมาเป็นตำนานเล่าขานสืบมาจนถึงปัจจุบัน เรื่องราวเปิดตำนานก็จบลงที่ตรงนี้ซึ่งในโอกาสหน้าจะนำเรื่องราวดีๆมาเล่าให้ฟังในโอกาสต่อไปครับ